งฆ์ มันก็ต้องอาศัยบุญมันต้องอาศัยกุศลอาศัยบารมีบุญทำให้เราเกิดขึ้นมาเป็นคนกุศลทำให้เราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ความสูงสุดที่เราได้เกิดขึ้นมาเพราะเราได้สร้างบารมี มาแต่ปางก่อนฉะนั้นวันนี้บุญนำพาวาสนานำส่งที่ได้มาพบพระสงฆ์ที่ท่านมาจากแดนไกล คณะสงฆ์ที่ท่านมาจากวัดนาหลวงอภิญญาทีสิตธรรมตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีท่านมาในคราวครั้งนี้ท่านมาทำศาสนกิจก็คือมาจาริกธุดงค์มาออกเผยแผ่สัทธรรมคำสั่งสอนให้กับพระให้กับคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็คือมาร่วมด้วยช่วยกันพระคุณเจ้าท่านอยู่วัดอุโยวาท่านก็เหมือนกับเป็นหลักนาฬิกาพระสงฆ์ท่านเหมือนกับเข็มนาฬิกาช่วยกันหมุนธรรมจักรให้เจริญงอกงามไปสู่บาสกวาสิกาของเราฉันวันนี้พระสงฆ์ท่านได้มาพักพิงอิงอาศัยที่วัดสระประสานสุขของเราในคราวครั้งนี้เพื่อว่าได้ทำศาสนกิจในหน้าที่ของท่านท่านมาออกจาริกธุดงค์มาเผยแผ่เรียกว่าท่านมาปฏิบัติขัดเกลาในข้อวัดปฏิบัติอันน่าเคารพน่าเลื่อมใส ในบวรศาสนาที่ได้บวชเข้ามาแล้วนั้นก่อนที่พระคุณเจ้าจะจำลาจากพวกคณะสัตยาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายไปก็ไม่มีสิ่งหนึ่งประการนั้นนอกจากธรรม นอกจากธรรมนอกจากวินัยเอาคำสั่งมาต้อนเอาคำสอนมาฝากเมื่อท่านจากไปแล้วก็นึกถึงกันแต่คุณงามความดีพบกันเพื่อพรากจากกันเพียงเพื่อพบและจะจบกันคนละทางสิ่งที่ไม่จืดจางก็คือคุณงามความดีจากกันวันเป็นมันเห็นน้ำใจจากกันวันตายมันเห็นแต่น้ำตาเมื่อพระคุณเจ้าจากลาก็ไม่มีสิ่งประการใดที่จะฝากไว้ให้นอกจากคุณงามความดีนอกจากบุญนอกจากกุศลนอกจากเสียงธรรมนอกจากเสียงวินัยฉะนั้นเสียงธรรมเสียงวินัยที่นำมาฝากไว้ที่กายที่ใจมีดังต่อไปนี้มันเป็นจุดประสงค์เป้าหมายที่เรามาสร้างความดีในเช้าของวันนี้ คือประการที่หนึ่งนี่เรามาทำบุญ เพื่อพระนิพพาน นี่คือจุดประสงค์ข้อที่หนึ่ง เรามาทำบุญเพื่อจะได้สร้างพระนิพพาน ส่วนประการที่สองเรามาทำทานเพื่อจะได้ เพื่อ ชีวิตของเรานะ เรามาทำทานเพื่อชีวิต และประการที่สามเรามาทำบุญอุทิศเพื่อบูชาคุณของพ่อของแม่ ส่วนประการที่สามสี่ท่านมาอบรมเผยแผ่ เพื่อ ทรงไว้ซึ่งศีลธรรม ท่านมาอบรมปฏิบัติธรรมเพื่อยังกายใจของให้หลุดพ้น นี่คือจุดประสงค์แห่งเป้าหมายทั้งผู้มาและก็ผู้อยู่ในเช้าของวันนี้ อย่างประการที่หนึ่งนี่เรามาให้ทานนะเพื่อพระนิพพานเรามาทำบุญเพื่อพระนิพพาน พระนิพพานถ้าเราทำให้ถึงที่สุดแล้วนี่มันเหมือนกับน้ำที่ไหลไปถึงมหาสมุทรมันก็มีแต่หยุดอยู่ไม่ไปไหนอีกต่อไปกายวาจาใจของเราทุกคนที่เป็นที่รักที่หวงแหนถ้าเรามาทำบุญแล้วเนี่ยถ้าเราหวังพระนิพพานมันก็จะเกิดความเย็นมันก็จะเกิดความสงบมันก็จะเกิดความสุขเพราะสุขโขปุญญาสะอุจโยการทำบุญนี่ย่อมนำความสุขมาให้สาระการมาทำบุญเรามาเพื่อรวมพลังตั้งเป็นกองทุนหนุนตนไปสู่พระนิพพานเพื่อตัดวัฏสงสารเพื่อสร้างสะพานข้ามสาคร นี่คือการสาระของการมาทำบุญส่วนผลของการมาทำบุญนี่เราจะได้สุขสันต์อุราปัญญาจะเนืองนองสมองจะโปร่งใสจะได้เข้าแก่พระนิพพานจะได้เบิกบานในชีวิตฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตเราก็รีบสร้างคุณงามความดีเอาไว้ก่อนตลาดมันจะวายสายบัวเราจะเน่าชีวิตของเราจะลาลับจากโลกนี้ไปเราต้องมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีไว้ให้กับชีวิตกายใจของเราคนเราจะไปที่ดีที่ชั่วหรือจะไปที่ไหนก็ตามในสัมปรายภพมันต้องอาศัยบุญมันต้องอาศัยกุศลถ้าบาปก็พาเราไปตกนรกเท่าสถานที่ที่มันไม่มีความสุขแต่ถ้าบุญถ้าเราทำไปแล้วมันจะพาให้เราอย่างน้อยก็ได้เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติแม้แต่นิพพานสมบัติเราก็ยังจะได้พบด้วย นี่คือข้อที่หนึ่งเรามาทำบุญเพื่อพระนิพพาน และประการที่สองเรามาให้ทานเพื่ออุดหนุนชีวิตของเราฉะนั้นชีวิตของเราจะสูงชีวิตของเราจะต่ำมันก็ต้องอาศัยบุญถ้าบาปมันพาวุ่นถ้าบุญนี่มันพาสงบเมื่อเรารักสงบเคารพความสงัดแล้วจงหมั่นสร้างคุณงามความดีคือบุญอย่างในเช้าวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็ได้มาเสียสละให้ทานได้มาสมาทานศีลได้มาฟังเทศน์และก็มาฟังธรรม เพราะว่าการฟังเทศน์มันล้างใจดำฟังธรรมมันล้างใจมืดมันจะจืดจากรักมันจะหักจากอะไรมันก็ไกลออกจากกองทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงท่านจึงให้เราได้มารู้จักสร้างบุญสร้างกุศลให้ทานก่อนกินรักษาศีลก่อนออกจากบ้านรู้จักเจริญภาวนาก่อนหลับก่อนนอนมันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้ามันเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำให้เราได้สร้างคุณงามความดีไม่ประมาทในชีวิตไม่เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่นต่อการได้เกิดขึ้นมาเราต้องรู้จักให้ทานเราต้องรู้จักรักษาศีลเราต้องรู้จักเจริญภาวนามันเป็นคุณงามความดีของมนุษย์เกิดขึ้นมาในคราวครั้งนี้ฉะนั้นถ้าเราไม่สร้างคุณงามความดีถ้าเราไม่ทำบุญไม่ทำกุศลรักษาศีลมันก็สู้ปลาในน้ำสู้นกในป่าไม่ได้เพราะว่าปลาตายก็เหลือนกตายมันเหลือขนปลาตายก็เหลือเนื้อ ช้างตายเหลืองา ปลาตายเหลือเนื้อ เสือตายเหลือหนัง กวางละมั่งตายเหลือเขา คนเราตายไป เหลือไว้อะไรให้เขาบูชา ถ้าไม่มีคุณงามความดี อย่างหลวงปู่ของเราก็เหมือนกัน เมื่อท่านปรินิพพานไปแล้วก็เหลือแต่บุญกุศลคุณงามความดี ที่ฝากไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เดินตาม อันนี้คือข้อที่สอง ในส่วนข้อที่สาม เรามาทำบุญอุทิศ เพื่อบูชาคุณของพ่อของแม่ ผู้มีพระคุณของเรา โลกนี้จะสดสวยเพราะแรงกตัญญู โลกนี้จะหดหู่เพราะแรงกตัญญูหายไป ถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราไม่รู้จักตอบบุญแทนคุณของผู้มีพระคุณแล้วจะเป็นคนดีคนเจริญคนงามไม่ได้ ดังนั้นท่านจึงให้เรารู้จักตอบบุญแทนคุณของผู้มีพระคุณ แม้แต่ท่านจะลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว เราก็ยังทำหน้าที่ของเรา บูชาคุณของมารดาบิดา บูชาคุณของครูบาอาจารย์ นี่แหละเป็นนิมิตหมายของคนดี ลืมอะไรแล้วก็ เราลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมบุญคุณ เราจำอะไรไม่ได้ ขอให้จำธรรมะเอาไว้ นี่คือธรรมะที่ฝากไว้ในเช้าวันนี้ที่คณะพระธุดงค์พระสงฆ์ ท่านมาจากแดนไกล ท่านมาเหมือนกับสายฝน ท่านอยู่เหมือนกับแสงแดด ท่านไปเหมือนกับสายลม ท่านมาฝากคุณงามความดีให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟังเพียงเล็กน้อย เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นธรรมพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้จำไว้ที่จิต ติดไว้ที่ใจ นำไปศึกษาและก็ปฏิบัติในชีวิตของเรา ดังนั้นการมาทำบุญเพื่อพระนิพพาน การมาทำทานเพื่ออุดหนุนชีวิต การมาทำบุญอุทิศเพื่อบูชาคุณของพ่อของแม่ คณะสงฆ์ที่ท่านจรจาริกมาเผยแผ่ เพื่อทรงไว้ซึ่งศีลธรรม เมื่อเราไม่เป็นคนประมาทมาอบรมปฏิบัติธรรม เพื่อทรงไว้ซึ่งความสงบเย็นแก่พวกเรา นี่ก็สมควรแก่เวลาท้ายสุดนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระอริยสงฆ์จงว่างโปร่งเย็น จงมาอำนวยอวยชัย ให้คณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญภิญโญยิ่ง เราคิดนึกปรารถนาสิ่งใดไม่ว่ามรรคก็ให้มาบันดล ผลจงมาบันดาล พระนิพพานจงมาบังเกิด เราคิดนึกปรารถนาสิ่งประการใด ก็ขออำนาจคุณศีลจงมาค้ำ ขออำนาจคุณพระธรรมจงมาช่วย ที่ป่วยก็ขอให้หาย ที่หน่ายก็ขอให้รัก ที่หนักก็ขอให้เบา ที่หงอยเหงาให้สดชื่น ขอชีวิตชีวีของพี่น้องทั้งหลาย จงมีแต่ความราบรื่นตลอดทิพาราตรี ตลอดทั้งปี 2569 โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
ต่อจากนี้ไปก็นิมนต์ท่านพระครูพูดอะไรกับเจ้า